อ้าวแล้วทีนี้หมูไม่มาแล้ว ทีนี้ก็บอกพี่ว่าไม่จะมา
มากันเยอะแล้วนะครับ รีบมากันเลยเนาะ
อ้าวโน่นโน่นโน่น
ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับรองเท้าไม่ต้องถอด
เอาเลยเขาอยากออกสื่อมาเลย ออกสื่อมาแล้วมาเลยครับมาเลยครับครับครับ ขอเชิญนะครับ คุณครูมาถึงหลายหลายท่านแล้วครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ผู้หญิงขึ้นข้างบนดีกว่าผู้ชายอยู่ตรงนี้ ผู้ชายข้างล่าง
อันละ13,500
แล้วตกลงผู้หญิงผู้ชายใครฉี่ไปแล้ว
27,000
นะ
ผู้หญิงฉี่ไกลกว่าผู้ชาย เวลาไปรถทัวร์นะผู้หญิงจะไปนู่นไกลๆเลยผู้ไม้ผู้ชายข้างรถนั่นแหละ ผู้ชายฉี่ใกล้กว่าผู้ชาย
สาวก็ไปใกล้
ผู้หญิงขึ้นข้างบนเลยครับ
มันเก็บครับ
เอาคุณครูกล่าวอะไรสักหน่อยนะ
ขอให้แดง ซึ่งเป็นครู จิตอาสาที่รักของนักเรียนทุกๆคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนรวยใหญ่รวยใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ้าวพระเอกไปยืนด้วย
ไปไปไปด้วยกันด้วยกันด้วยกัน คุณครูสมชาย เข้ามาเข้ามาแล้วเอาใครเข้ามาแล้วเร็วเร็ว เข้ามาแผนได้หมดแผนกล้องได้หมดเอาเข้ามาแล้ว มันแผนกล้องได้หมดแล้ว ได้เลยได้เลย อายุวันโนสุขังพลังมีตังมีตังร่ำรวย ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คงอย่าไปหลงตามัว ไปเธอมาหัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงนาป้ามี พ่อพี่บนหา เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ
เออ
อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพยายาม กลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ มาได้นะ แต่อย่าให้สวยเกิน น้ำตาลมาร้องเพลงด้วยกัน เก็บเงินได้เท่าไรแล้ว
เอาไอ้หนูไป
ช่วยลงมา ได้ไหม
เออ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นมันขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
เดี๋ยวกล้องไหวหมด เดี๋ยวกล้องไหวหมดเลย
แม่หรือพี่จ๋า บอกว่า
มาเต้นกันแล้ว ออกมาเต้นแล้ว
วันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ สาววันไหว วันจันทร์ ถูกใจยังไงต้องแซว ต้องมีเมียแล้ว อย่าเอาอย่า อย่าเทืองขอโทษสิบคำ ไม่มีพยำบุตรภรรยา ใจเราไม่ใจลูกกัน มีสิทธิ์จะฝันเป็นธรรมดา ของดีถึงเป็นกาดเมนแม้มีดังวงแต่ดีมีราคา ของใครไม่เอาหรอกอา เลิกเมียบอกมา จะพาไปวัดดวง ลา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 
จะไปทำไม
อย่ามัว
ใจหรือใจ
ไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสารทุกข์และเศร้าทน
เอาเต้น มานี่ มานี่
ละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์และความรักที่เป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ แต่กรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้กันเป็นไร
เชิญสำรา นตัวได้บานดวงใจ ลืมทุกข์ไป
ทำให้
ใจ
เริงรื่น
ไปชายแดนมานะ
อย่ามัวรีรอ อย่าทำให้ ที่จะดำรงอยู่ยงคงคืน ขออายุยืน
ยืน
ชื่นใจ
มันร้อนแดด
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไร
ที่เสียใจ
ไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวโศกเศร้าทุกข์คนเราทุกกัน ก็คือละคร อย่าเอาเลย สุขทุกข์
เราแค่นี้ที่เจอ
ไปทำบุญ อย่าทำบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้ม
ที่นั้นเป็นไร เดินเดินรานเดินเดินตาดวงใจ ลืมทุกข์ไป เจอเจอใจ
เริงรื่น สุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำนางรอยิ้มพอใจชื่น คิดจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มชื่นใจ โลกคือ
ละครเจอกันเชื่อกัน
ใจ อย่าอะไร
ใจ
จะได้สบาย คือละคร
เงียบเหงา ยังช่วยบรรเทา คล้ายดังว่าเราอยู่ชิดเคียงไกล ยนต์ภาพประโลมน้อมนำเราให้ คอยส่งดวงใจไปสู่กัน ดวงตามีแววแจ่มใส เตือนจิตใจอยู่ทุกวัน ลืมตาหลับตาก็ฝัน เอาภาพนั้นมาแนบกาย
ฉันมีเพียงเธอ
บีบไม่ได้หัวนมบอด
หัวหน้า จะมีหัวนมหน่อย
พี่ตุ้ม หัวนมบอดบีบไม่ได้
ไอ้นิดมองกล้องหน่อย
อย่านิดสู้ๆ เมียร้องได้
แป๊วมองกล้องแป๊วมอง
ดูเคี้ยวมองกล้อง
เต้นเต้น
ขายเกลือนั้นซื้อ
มาเต้นแล้ว เร็ว
บ้านของพี่อยู่ที่
กาฬสินธุ์เนาะ ไอ้ตุ้ม
ส่วนตัวยุพินอยู่สุรินทร์เด้อจ้า
พี่มาเจอคนงามคนงาม
เร็วมาเต้นเร็ว
นับว่าเป็นบุญของน้อง มาพบที่พิทักษ์น้องก่อน
เอาเต้นแล้ว
ไปอยู่ใจ สมุทรสาคร
บันเทิงไปเต้นดิ ไปเต้นแล้ว
ที่ว่า
ไอ้ตุ้มมาเต้นตรงนี้มาเต้นตรงนี้เฮ้ย ไม่ร้อนหรอก
ปลูกข้าว
เออมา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 
ฝากน้องสาวแก้มเรือ
เป็นสาวนา
เออ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่อยากไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา หัวปูมันไม่มี ปูมีขาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ครูครูยืนด้วยยืนด้วย
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ เองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปติติงใครเขา เหมือนปูที่พลั้งพูดปู เดินหาเกเซไปไม่เอา แม่เธออับอายใครเขา ก็ไม่สั่งสอนเราให้ดี แม่ปูจึงเดินให้ดู ลูกปูดูไม่เข้าใจ เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี แม่ปูพร่ำสอนลูกปู เดินให้ดูตัวอย่างแม่นี้ ลูก
เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลยค่ะ
อืม อ่า
มันบอกว่าปัดเธอ คนได้ บื้อ สุดท้ายต้องพามันไปซื้อ รถเมล์มือถือแม่ทำงานมือพัน พันมือ ลูกพี่ดาวต้องปาดชักชักต้องวันละสี่ห้าครั้ง เมื่อคืนไปบอลมันมาเฮเสียงดังอ้าวฮิปฮอปมันต้องดังถ้าไม่ดังก็ไม่เดิน เด็กเอ๋ยเด็กน้อยมือถือเจ้ายังไงนั่นไปหา มีรับใช้ใจจะได้มีพัญญา ปล่อยพ่อแม่ก้มหน้าเลี้ยงลูกโต สุภาพจิตร่วมสมัย เด็กไทยต้องจำไว้ทุกคน คอร์รัปชันคือมายากลสังคมสอนคนให้กันแย่งกัน แข่งแย่งแข่งขัน ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คน เป็นบัวหลุดพ้นอย่างคนชื่อบัวลอย พี่บัวลอย พี่บัวลอยตายในเนื้อที่ ถึงว่าลูกพี่จะตายที่หน้าบ้าน หนังสือมันไม่ยอมอ่าน ขับรถเพื่อนมันบิดมาบิดไป บอกชาวบ้านด่าพอร้อนแม่ มันบอกว่าอย่าไปแค่โตแม่เธอบรรลัย แม่แข่ง ใจให้ ไปตายไปที่เป็นทาง คนเหนือ ที่จะ ต้องไป สี่ห้าครั้ง แล้ววันไปก่อนวันพอรถเสียงดังเอารถซิ่งมันต้องดังถ้าไม่ดังก็ไม่สะใจอะแม่
เอ้า
คิดเงินไม่ได้เงิน
ไม่มีคนมาเต้น
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญดินเข้าไปดินเข้าไปเอาดินเข้าไปให้มัน
อ่ะ เอาลิงเข้าไปลิงเข้าไปลิงเข้าไป
ดินหัวใจมาให้กันดื่มเพื่อใจเพื่อกันและกันดื่มเพื่อความสัมพันธ์ยืดยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองไม่ได้ทองคิดเงินไม่ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เต้นนี่เต้นแล้ว
นะมาถึงเงินมาถึง ตีนักร้อง กันจับมือ ให้ด้วยกันผูกพันเนี่ยนะมันถึงเดือนมันถึงมันต้องอยู่ด้วยกันตั้งแต่ ทะเล ยังมันอยู่อย่างดี ดินดินเข้าไปดินเข้าไปดินเข้าไปให้มันครบครบกันครบกัน ดินหัวใจมาให้กันใจลงใจและกันคือเพื่อความสัมพันธ์ยืดยาว จงเจริญ คิดเงินไม่ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญไทยกันฟ้ามาเดินเดินมาเดินถึงมันต้องทำด้วยกันสักมือ คนไทยเดียวกันผูกพันมันนะมาถึงเรื่องมาเดินถึงมันต้องกินด้วยกันตั้งแต่ ทะเลกับบัวกับดาวเข้ามาบ้านเราอย่างนี้อย่างดี ดินดินเข้าไปดินเข้าไปดินเข้าไปให้มันครบครบกันครบกัน ดินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันคือในความสัมพันธ์เลิกยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริญ